เอ้าพี่หอมมารับหนูเหรอ
อุ๊ยอย่าสำคัญตัวเองผิดเบอร์พี่อะมาส่งอาหารเสริมลดความอ้วนแต่ว่าไม่ได้มารับผู้ชายนะไม่ได้มารับซันเลยนะ
หรอ
คือแบบมาขายของจริงๆที่นี่มีตัวแทนของเราอยู่ไม่ได้มารับซันเลยนะไม่ได้แบบรู้ว่าซันจะเลิก6
อ๋อ
โมงแล้วแบบขับรถมาแจ้งวัฒนะเพื่อมารับไม่เลยนะไม่
เออ เหรอเออแล้ว
ดู มีพิรุธป่ะ
ไม่มีแต่ว่าอาหารเสริมอยู่ไหน
อาหารเสริมเอามาส่งนี่คุยกับตัวแทนไงที่โพลีพลัสเนี่ยมีตัวแทนเยอะแยะมากมายอุ๊ย12ราศีแล้วอุ๊ยตายแล้วอัดคลิปด้วยเหรอไม่รู้เลยอ่ะงั้นฝากด้วยแล้วกันนะ
อ๋อเหรอ เออ เออ เออฝากอะไรฮะเนี่ยเหรอได้เอ้าก็ไปด้วยไม่ได้เหรอ
แต่กลับไงอ่ะ กลับเองแล้วกัน ไม่ไหนๆมาเจอซันแล้วเดี๋ยวกลับกับซันไปเลยรถไม่ให้หมานั่ง
อ๋ออ๋อโอเคค่ะยังไงเจอกันนะคะมีบ๊ายบาย
ค่ะ
รถไม่ให้หมานั่งใช่ปะ
คนบ้าอะไรอ่ะ
ซันอยู่ไหนอะครับ โอ้
ดูสิคนบ้าอะไรใส่ชุดคลุมอาบน้ำมา จะพังไหมล่ะ
จะเปิดไปทักทายซะหน่อย
ไม่ได้มารอไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้มารอเลยใช่ไหมครับ
ดูเราก็ไม่มีพิรุธแล้วก็ไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธ พี่หอมน่ารัก มีคนชมมา
อ๋ออันนี้คือไลฟ์เหรอไม่สด
ไลฟ์
เอ้า
ตาเลอะ
อ๋อลืมของลืมของ ไม่รอใช่ปะ
นึกว่าเขาอัดคลิปตอนแรกเป็นไลฟ์ไปไหนเร็วๆสิ หิวข้าว
แม่สวัสดีนะคะแม่
เมื่อกี้เห็นมีไอจีลงรูปเย้ยด้วยว่า ซันอยู่กับพี่แขทั้งวันเลย
น้องจ๋า สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยไหนๆก็มีกล้องแล้วมาถ่ายให้หน่อยเออส่งรูปมาให้ด้วย
เขาถ่ายพี่แขกเยอะ
สวัสดี จริงเหรอสวัสดีนี่ มุมมันไม่ได้นี่
มันมืดไม่ใช่เหรอคะพี่แขก
โอเค
อันนี้แฟนคลับจริงๆใช่ไหมครับเราไม่ได้จ้างเขาใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ค่ะที่แฟนคลับคนอื่นค่ะแต่ว่า
<laughs>
พอรบกวนอุ้ยขอบคุณมากเดี๋ยวจะซื้อรูปสวยไหม มันตั้งใช่มันต้องมาที่ลมถูกไหมครับลา นะตา ชื่ออะไรนะ ตา อุ้ยสวยมาก อุ้ยสวยหมดเลยอุ้ยขอบคุณมาก นี่รู้ไหมว่าอันนี้สั่งกล้องแล้ว สั่งกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว
ตรงไหนดีอะตรงนี้เนาะ
กินจนหมดแบบไม่เหลือ
แต่ถ้าใครซื้อของฝากอะไรให้
พี่แข
วาง
เพราะว่า
พูดถึงความสวีทคู่นี้ฟังหน่อยสิครับ
โอ้น่ารักมากมายค่ะ มีความสุขชอบเวลาเขามาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งเวลาแฟนคลับเขามาเราก็จะได้กินของดีๆตลอดเลยเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีแฟนคลับอะค่ะ เรา happy มากอร่อย
แบกกลับไม้เย็นต้นวันนั้นแบกกลับได้อีกครึ่งหนึ่งเลยขนมไก่ย่างพี่เคนเป็นไก่ย่างเลยอ่ะต้องหมู
อ๋อวันไหนวันที่ วันนั้นของกินเยอะมากมี KFC ด้วย
ซัน
กลับมาด้วยอ่ะไก่ย่างพี่เชียนส้มตำอยู่ในนี่หมดเลยอ่ะ
ชอบไก่ย่างเชียร์